ตอบแล้วค่ะสถานะของเบสและตงตงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนก็รอติดตามนะคะแฟนคลับของเบสและตงตงค่ะล่าสุดเองฝ่ายหญิงออกมาตอกย้ำความโรแมนติกให้ฟินจิกหมอนไปเลยโดยการปล่อยคลิปวิดีโอผ่าน Instagram Story นะคะโดยบอกเอาไว้ว่าเพื่อตอบคำถามของแฟนคลับรายหนึ่งที่ส่งเข้ามาถามไถ่เธอฝ่ายชายในทำนองแบบว่าความรักช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะโดยคลิปนี้โพสต์ออกมาไม่เพียงแค่เผยให้เห็นภาพความน่ารักสุด exclusive ระหว่างเบสและตงตงแต่ในมุมส่วนตัวส่วนตัวเองเนี่ยทั้งสองคนก็อวดโมเมนต์ที่หยอกเล้ากันน่ารักมากๆค่ะ